spoil ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ก็คือการบอกโพของตัวละคร คุณนักเขียนพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะไม่บอกว่าใครเป็นใครเว้ยแก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อ่านนิยายบ่อยๆ น่าจะพอเดาได้ว่า ใครเป็นรุกใครเป็นรับอะไรเงี้ย แต่ฉันจะไม่ spoil ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็รบกวน ใครที่รู้เนี่ยอย่าเพิ่ง spoil ในคอมเมนต์นะ เราจะพยายามที่จะไม่พูดมันออกมา เริ่มแรกก็คือว่าคนนี้ตัวหลักของเราจ้าวอวิ๋นหลาน เราจะเรียกเขาว่าหัวหน้าเจ้าในการต่อไป ก็คือว่าหัวหน้าเจ้าเนี่ยนะเป็นหัวหน้าของทีมหน่วยทำคดีพิเศษ ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยนะจะเป็นหน่วยที่ทำแค่เฉพาะคดีที่ตำรวจทั่วไปไม่สามารถที่จะปิดมันได้ ซึ่งก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเอ่ยใดทั้งหลายทั้งแหล่ ซึ่ง ตัวหัวหน้าเจ้าเนี่ยก็จะมีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าต้าชิ่ง ต้าชิ่งเนี่ยก็คือว่าเป็นแมวปีศาจเว้ย เป็นแมวที่แบบสามารถพูดได้ แล้วก็สามารถที่จะกลายร่างเป็นคนได้ แต่ด้วยว่าตบะมันอ่อนแอเหลือเกินอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่ยุครุ่งเรืองของต้าชิ่งแล้ว ต้าชิ่งก็เลยยังไม่สามารถที่จะแบบ แปลงร่างเป็นคนได้อีกต่อไป แต่ก็ยังพูดได้นะ เรื่องนี้เนี่ยเปิดมาก็คือว่าหัวหน้าเจ้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำคดีที่เกี่ยวกับของศักดิ์สิทธิ์ 4 อย่าง ที่มันจริงๆมันมาอยู่บนโลกมนุษย์ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ามันก็แบบกระจายกันไป อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ส่วนนั้นส่วนนี้ของโลกบ้าง ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีใครจะเดือดร้อนกับมันเลยนะว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนก็เรื่องของมันอะไรเงี้ย แต่ว่าอยู่ๆอ่ะมันก็เหมือนกับมีบุคคลผู้ไม่หวังดี ต้องการที่จะ รวบรวมสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4อย่างนำมาไว้ด้วยกัน ซึ่งเวลาที่ของ4อย่างนั้นนะมันมาอยู่ด้วยกันมันจะสามารถที่จะแบบ reset โลกใบนี้ได้แก มันก็เลยมีความจำเป็นที่เฮ้ย จ้าวอวิ๋นหลานและทูตมรณะเนี่ยจะต้องมาร่วมงานกัน ซึ่งในคดีแรกนะที่จ้าวอวิ๋นหลานได้ทำเนี่ยเป็นคดีที่นักศึกษาเนี่ย เสียชีวิต แล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปหาข้อมูลในมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาคนนั้นเนี่ยเรียนอยู่ ก็เลยทำให้ได้ไปเจอกับ ศาสตราจารย์เซินเวย เราจะเรียกเขาในการหน้าว่าศาสตราจารย์เซิน ซึ่งพอสองคนนี้เนี่ยได้พบหน้าได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยนะ หัวหน้าเจ้านี่ก็แบบ เฮ้ยชอบอะคนเนี้ยอยากได้ อยากจะได้แต่ว่าก็ชั่งใจนิดนึงว่าจะยังไงดีเพราะว่าศาสตราจารย์เซินเนี่ยดูไม่เหมือนกับ หนุ่มๆทั่วไปดูไม่เหมือนกับคนที่จะสามารถแบบเล่นๆด้วยได้ก็คือถ้าเกิดว่า จะเล่นกับคนเนี้ยก็คืออาจจะต้องจริงจังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบยั้งใจอยู่แต่ด้วยความว่าคดีมันต้องทำงานร่วมกันเนาะเหมือนกับศาสตราจารย์เซินก็จะคอยเป็นคนที่อำนวยความสะดวกให้หัวหน้าเจ้าอะไร feel นั้นมันก็เลยทำให้สองคนนี้ได้เจอกันบ่อยแล้วสุดท้ายเนี่ยหัวหน้าเจ้าก็เลยแบบ คนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยมันจะไปอดจะไปทนทำไมเมื่อเจอคนที่ชอบแล้วมันก็ต้องเดินหน้าหรือเปล่า ต่อ part 2ไม่ทันว่ะ